ชอหันหน้ามาหน่อยฮะ เออ ดูโฉมหน้ามันหน่อย
มันคือใคร
ไอโน่พี่
อัปเกรด
ขอโทษขอโทษขอโทษเปิดไม่ทัน สักครู่ครับสักครู่ครับ เปิดช้าอาจจะโดนมันกินหัวได้นะเว้ย นี่มาทำอะไรฮะ ไอ้ยะ ไปไปไม่เกี่ยวแล้วตรงกลางอะไปไปไม่เกี่ยวแล้ว
ไปได้แล้ว สามสี่
อ้าวไอ้นี่
ฉันก็ แค่เสียใจแต่ไม่
ดึงให้ดึงไม่ขึ้น มีค้อนพอแล้วไม่
แค่